เอาละครับผมทุกคนครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กินข้าวหรือยังครับ วันนี้นะครับมาอยู่ที่เกม Naruto x Boruto Ninja Voltage นั่นเองนะครับ อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับ ก็วันนี้นะครับเขามีการอัปเดตนะครับ ฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับของ Naruto นะครับ ตัวเกมนะครับก็เลยเพิ่มกาชา 2 กล่องเข้ามาเนี่ยนะครับ ซึ่งผมว่าไอ้2กล่องเนี่ยมันน่าสนใจนะครับ ผมก็เลย หยิบมาทำรีวิวอีเวนต์ นารูโตะหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะเล่นนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าหากคุณอยากจะเล่นแล้วอยากให้ ID คุณอะสบายนะครับ เล่นช่วงนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่แบบเริ่มต้นได้พอโอเคเลยนะครับ มันจะมีอยู่2ช่วงนะครับ ช่วง ฉลองครบรอบ 20 ปีของนารูโตะกับอีกช่วงหนึ่งนะครับ เป็นช่วง ฉลองครบรอบ 5 ปีของนารูโตะนะครับ ซึ่งไอฉลองครบรอบ 5 ปีเนี่ยผมจะมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถ้าหาก คุณรอแบบนารูโตะร่างแบบ ร่างที่เป็นโฮคาเงะนะครับ ที่ใช้โหมดบริออนนะครับ ก็ต้องรอตอน 5 ปีนะครับ ตอนนี้เนี่ย ฉลองครบรอบ 20 ปีนะครับ มาให้สุ่มก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับว่า ผมว่าอันจริงผมไม่ได้อ่าน skill นะครับ แต่ว่าผมมองว่า ถ้าลองครบรอบ 20 ปีทั้งทีบล็อกจะกากได้ไงวะ การ์ดในบล็อกมันไม่น่าจะกากนะครับ ก็นะครับมันจะมีอยู่ 2บล็อกนะครับบล็อกแรกนะครับ จะเป็นบล็อกที่รวม ตัวละครนารูโตะไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ อันแรกยันอันล่าสุดนะครับ ส่วนอันที่2นะครับจะเป็นบล็อกใหม่อย่างที่ผมเลื่อนให้ดูอยู่ตอนนี้เองนะครับ เป็นบล็อกที่ มีนารูโตะนะครับ เป็นร่าง เขาเรียกว่านารูโตะเป็น skill ใหม่ล่าสัตว์เลยนะครับ กับ ฮาชิรามะนะครับ รุ่นที่1อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็น ตัวละครแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวใหม่หรือเปล่านะครับ ส่วน ถ้าหากเราสุ่มแล้วนะครับ เราจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหรียญมานะครับ ซึ่งเหรียญก็สามารถเอาไปแลก skill ultimate ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ถ้าหากคุณจะรีมาสุ่มเนี่ย ผมแนะนำให้คุณแบบสุ่มให้ได้ ulti ก่อนนะครับ save ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าการเอาเหรียญไปแลก ulti เนี่ย มันแพงนะครับครั้งแรกกด 400 นะครับ ส่วนครั้ง ต่อไปนะครับ จะเป็น 500 ทุกครั้งเลยนะ มากดไปเลยครับ ผมเตรียมมาอยู่ 2,000 นะครับ ไม่รู้ว่า จะเละหรือเปล่านะ โอเคครับ ครั้งนี้น่าจะเกลือนะครับ ฮาชิรามะมาก่อนเลย แหม่ เจโด การ์ดสีทองว่ะ <laughs> นะครับ ส่วนมากนี่มันไม่ค่อยออกการ์ดสีทองนะ เพราะว่าจากที่ผมแบบเล่นเกมนี้มาก่อนๆนะ มันเกลือมากนะครับเกมนี้ นะ ก็ ผ่านไปนะครับกับ ครั้งแรกนะครับ แน่นอนนะครับ ผมต้องการ ulti นารูโตะนะครับร่างเด็กนั่นเองนะ เพราะว่าแบบฉลองครบรอบ 20 ปี ถ้าสุ่มไม่ได้นารูโตะร่างเด็กอะ่ะ มันก็ เหมือนแบบ เหมือนเราไม่ได้มาเก็บอีเวนต์อ่ะ นะฮะ อ่ะเขย่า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 ฮะ มีสี่ลุงนะครับ แต่อย่าพึ่งนะครับไอ้คำว่าสี่ลุงเนี่ย ไม่ใช่ว่ามันจะได้ ulti นะครับ ulti จะเป็นขอบการ์ดสีลุงนะครับ พวกขอบการ์ดสีแดงกับขอบการ์ดสีขาวนี่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ มันจะเก่งก็ กรอบการ์ดขอบการ์ดสีทองนะครับขึ้นไป แต่การ์ดสีขาวบางการ์ดก็เก่งนะฮะ แต่มันจะเก่งมากตอนอยู่เป็นเซต นะครับ ได้นี่มาเลย ได้ คาถามหาลันจวนนะฮะ เอาอีกแล้วกันนะฮะ นี่ เราสุ่มมา2ครั้งแล้วนะฮะส่วนการรี ID นะครับ อันนี้ผมนี่ ลองพยายามแบบ ลบไฟล์ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์แล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็น่าจะต้องโหลดใหม่นะครับ ถ้าหาก ไม่อย่างนั้นก็ต้องยุ่งกับไฟล์ที่มันลึก ลงไปอีกนะครับ ซึ่ง ถ้าหากสอนเนี่ยมันจะยุ่งยากนะครับ แต่ว่ามันก็มีคนสอนอยู่ใน YouTube อยู่นะฮะ สามารถไปดูได้นะครับ แต่สำหรับผมนี่ น่าจะลบโหลดใหม่แหละ ดีสุดแล้วนะฮะ อากาศทอง เป็นของนารูโตะนะครับ แต่ว่าใบนี้ไม่ต้องการ อาคางูยะก็มาด้วยอ่ะ เกลือไปไหนวะเนี่ย นี่ความเค็มมันอยู่ในสายเลือดเราจริงๆใช่ไหมเนี่ย หมดเลย ชีวิต ยังไงดี เอายังไงกับมันดี กดแล้ว กด skip เลยไหมskip ข้ามเลยอะกดไป แม่งยังเกลืออีก โอ้โห สุดในรุ่นว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะผมไปหาแบบ หาเพชรก่อนนะฮะมันอาจจะมีเพชรลงเรืออยู่ก็ได้ กดไปที่ mission นะครับ แล้วก็ทำการนี่ครับ รับของเรื่อยๆเลยนะฮะ ผมไม่รู้นะครับว่าผมฟาร์มไปถึงไหนนะฮะ มารับ ภาวนาให้มันถึง500เพชรนะครับ จะได้ไปสุ่มต่อนั่นเองนะ ไม่สิต้องเรียกว่าจะได้ไปเกลือต่อนะฮะ เท่าไหร่200แล้ว ปึ๊บ ยังไม่ขยับ โอเค290 300แล้ว เท่าไหร่360 โอเคยังไม่เปลี่ยนแปลง นะครับ สำหรับคนที่จะเล่นนะครับ แนะนำนะครับ มาเล่นช่วงนี้นะครับ น่าจะดีมากๆเลยนะฮะมา500แล้ว แต่เราไปเกลือต่อนะครับ จัดไปมา ครั้งนี้เรากดรัวๆเลยนะครับรัวๆแบบ เป็นสูตรนะเดี๋ยวเราสร้างสูตรมาก่อนนะกดรัวๆเลยมา กดจิ้มจิ้มจิ้มรัวๆเลยมา กด กด กดกระตุก กดกดกด แม่ง ใช้กี่สูตรกี่สูตรแม่งก็เกลืออันนี้มา1ใบแต่เราต้องการอันตีแม่งเอ้ยของไม่พอแล้ว นะครับน่าต้องรีไอดีนะฮะโอ้โหเสียดายจริงๆนะ อุตส่าห์แบบเก็บมานะฮะแม่งหายไปต่อหน้าต่อตาเลย โอเคมา รถนี่ก็เสียงดังนะ ขนาดบ้านผมอยู่ลึกๆแล้วเนี่ย ยังไงต่อ ขอให้ถึง150นะครับจะได้ไปสุ่มนะครับ อีกบล็อกหนึ่งนะครับซึ่งเป็นบล็อกรวมการ์ดนารูโตะนะครับ ซึ่งไอ้บล็อกรวมการ์ดนารูโตะนี่ก็เหมือนกันเลยนะครับครั้งแรก150นะครับกดครั้งที่2จะเป็น350นะครับ ส่วนครั้งต่อไปนี่ผมไม่รู้แล้วนะ รถนี่แบบ ตายอดตายอยากมาขนาดไหน อันตีหนึ่งแต่เราไม่ต้องการนะครับ มันไม่ใช่อันตินารูโตะร่างเด็กอ่ะเสียดายมาก มาทำไมในการ์ดตัวเก่าเนี่ย นะครับสำหรับคนที่ชอบนารูโตะนะสุ่มบล็อก สุ่มตู้นี้น่าจะดีสุดแหละนะครับเพราะมันรวมการ์ดนารูโตะไว้ในนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องแบบขอลากันไปก่อนนั่นเองนะครับสำหรับ คนที่จะเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เอาละครับก็ เดี๋ยวจะมีคลิปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ อีเวนต์ของเกมมันก็มาเรื่อยๆนะครับจะรีวิวให้เรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่จะเล่นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะครับผม